โอ้ ไม่ใส่เสื้อเลยนะ เสื้อเพิ่นก็บ่ใส่กันเลย นี่คือบรรยากาศการขึ้นเก็บหมากครับ แต่รอบนี้เพิ่นเอาหมากแก่ครับ เพิ่นเอาหมากแก่ เพิ่นบ่ได้เอาหมากอ่อน ต้นก็สิโอนเอ็นโอนเอ็นนิดนึง แต่ลมบ่ค่อยมีนะครับ ลมบ่ค่อยมี หมากแก่นี่ก็สิเอาลงยากจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าเพิ่นก็พยายามบ่ให้มันหล่นนะครับ มันบ่คือหมากอ่อน
ကတုံးကြီးကျဒီကောင်အမှိုက်တအားအမှိုက်ကျွဲနေပြီလားအမှိုက်ကျွဲမတက်တော့ဘူးတအားအမှိုက်ကျွေရော
มีแต่ต้นสูงๆเลยครับนี่หมาก หมากมีแต่ต้นสูง โอ้ ไม่ใส่เสื้อเลยนะ <laughs> เพิ่นขึ้นด้วยความคล่องแคล่วเลยครับ เสื้อเพิ่นก็บ่ใส่กันเลย <laughs> โอ้ หมากแก่เนี่ยมันมักหล่นนะครับ มันหล่น บ่คือหมากอ่อน มีหมดพอดี สองคน แดดก็ฮ้อน <laughs> ยอมใจ รอบนี้เพิ่นซื้อหมากสุกครับ เพิ่นบ่ได้หมากอ่อน อันนี้ โอ้ เสื้อก็บ่ใส่กันนี่ หลุดลงมาเลยกันนี่ อ่ะ มดเยอะล่ะ ตั้งแต่ขึ้นหมากมันก็มีปัญหาพวกมดเนี่ยหลายครับ มดหลาย อู้น ขึ้นอยู่ไกล เพิ่นปลูกพืชแบบผสมนะครับ ข้างเทิงเพิ่นสิ ข้างเทิงเจ้าของสวนเพิ่นก็สิเอาหมากลงนะครับ ตรงกลางลงไปก็สิเป็นกาแฟ แล้วก็เป็นทุเรียนนะครับ นี่คือบรรยากาศในสวนครับ